กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ ช่องนิยายวาย ฟังฟินฟินจากปริยวิทย์ครับ ต่อจากนี้ปริยวิทย์ขอนำเสนอนิยายวายเรื่อง อดีตรักจอมราชัน สำหรับวันนี้เสนอตอนที่ห้าสิบเก้า แผนซ้อนแผน Part หนึ่ง ผมก้าวเดินออกไปข้างนอกศาลาจุดหมายปลายทางคือเรือนสัตบงกฎ อยากจะไปเจอหน้าเจ้ายอดดวงใจที่อาจหาญหนีหน้ากันมาถึงที่เมืองตราดแห่งนี้ ถึงแม้ว่าพี่จะมองไม่เห็น แต่พี่ขอเดินไปส่งได้ไหม นั่นสิ พี่ด้วย กูด้วยว่ามึง พี่ชายกับเพื่อนพี่ชาย หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของผมเองก็มีความคิดเห็นเหมือนกันเป็นครั้งแรกที่อยากจะตามไปดูว่า เรือนแห่งนั้นตั้งอยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นมันเลยก็ตาม ผมหันไปปรึกษากับหลวงลุงด้วยสายตาก่อนจะได้รับการอนุญาตด้วยคำตอบ เป็นการพยักหน้าแผ่วเบา จากท่าน อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด จะเกิดอันใดขึ้น หรือเจ้าข้าหลวงพี่ เป็นเรื่องของอนาคต ผมพาทุกคนเดินลัดเลาะไปตามริมสระบัว เป็นบัวสีสวยสดใส กลิ่นหอมรันจวนโชยเอื่อยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าคนอื่น ได้กลิ่นหอมเหมือนกันกับผมหรือเปล่า เพราะยิ่งเร่งฝีเท้าเข้าใกล้ศาลากลางน้ำแห่งสัตว์สัตบงกฎ พี่นักรบบอกว่าได้กลิ่นหอมเหมือนกันกับผมเสมอ จากนั้นผมก็หยุดอยู่ตรงที่เบื้องหน้าคือเรือนนอนที่ถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆ เหมือนเป็นรีสอร์ทสามฤดู ที่มีไว้พักผ่อนหย่อนใจแบบเป็นส่วนตัวระหว่างราชันวรมัน และ พระชายาอินทาราเมียรักของเขา และมีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นมัน ก็แน่ละ เพราะผมเป็นคนสั่งให้สร้างมันขึ้นมานี่นา ผมเดินข้ามสะพานไปหยุดยืนอยู่ตรงกลางศาลาเรือนไทยที่วิจิตรงดงามราวกับภาพวาด แน่นอนว่าอินทาราต้องอยู่ข้างในเรือนนอนแห่งนั้นแน่ ผมอดใจรอที่จะเห็นหน้าน้องแทบไม่ไหว รีบเดินดิ่งเข้าไปข้างในทันที ในใจมันก็อดเดาไม่ได้เลยว่าถ้าอินทาราเห็นหน้าผมแล้ว เขาจะว่ายังไง จะให้อยู่ต่อหรือจะผลักไสไล่ส่งให้กลับไป ผมเปลี่ยนวิธีการเดินเข้าไปจากแบบเดินท่งท่งเข้าไป เป็นเดินเลียบริมสะพานแล้วย่องเข้าไปไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัว คิดว่าทำแบบนี้จะเป็นผลดีกับตัวเองมากกว่า คานทีกำลังจัดแจงเก็บพับเสื้อผ้าปัดฝุ่น ผ้าแพรไหมที่เป็นชุดที่อินทาราเคยใส่ประจำตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นเจ้าตัวเล็กเป็นครั้งแรก จากนั้นก็พรมน้ำอบน้ำหอมกลิ่นกลีบดอกบัวโบตันที่เป็นเหมือนกลิ่นเฉพาะตัวของร่างบางไปแล้ว หอมละมุนละไมน่าหลงไหลเสียจริง ผมย่องเข้าไป ล็อกคอบ่าวคนสนิทของเจ้าม้าพยศที่เพิ่งแอบหนีออกมาจากเรือนรักของเราที่กรุงเทพอย่างแรง พร้อมกับเอามือปิดปากของเขาเอาไว้ให้แน่นสนิท เพื่อไม่ให้เขาส่งเสียงเล็ดลอดออกไปเข้าหูเจ้านายตัวเล็กของเขาได้ คานที ข้าเอง หากเจ้าส่งเสียง ข้าจะเชือดคอเจ้าเสีย เมียข้าอยู่ที่ใด คานทีพยักหน้ารับรู้ด้วยความตื่นกลัว พอผมยอมปล่อยตัวเขาได้ เขาก็รีบก้มลงกราบแทบเท้าของผม จนคราวนี้ผมตกใจยิ่งกว่าเขาซะอีก ก็เกิดมาไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้กับผมมาก่อน ถึงแม้ไม่มีหลักฐานอันใดว่าผมคือราชันวรมันจริงแท้แน่นอน แต่ก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเชื่อสนิทใจว่าผมคือฝ่าบาทของเขาจริงๆ ยอมใจเขาเลย เมื่อเห็นเขาก้มลงกราบ เด็กอายุรุ่นหลานรุ่นเหลนของเขาเลยก็ว่าได้ นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณ อย่าทำอย่างนี้ ผมเป็นแค่คนธรรมดาสามัญ ตอนนี้ ผมไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้ว กระหม่อมทำผิดต่อพระองค์ กระหม่อมลอบพาพระชายาหนีออกมาจากพระองค์ กระหม่อมสมควรตาย ไม่มีใครสมควรตายทั้งนั้น ลุกขึ้นเถอะ คานทีเงยหน้าขึ้น มองมาที่ผมด้วยแววตาแห่งความเศร้าหมองอย่างจริงใจ แต่ก็ยังไม่ยอมลุกขึ้น เขายังคงหมอบเอาศอกเสมอกับเข่าตัวเองอยู่อย่างนอบน้อม เมียผมอยู่ไหน โปรดใช้วาจาเช่นเดิม กับเกล้ากระหม่อมเถิดองค์ราชัน เกล้ากระหม่อมพอใจ และเต็มใจให้พระองค์ ปฏิบัติกับเกล้ากระหม่อมเยี่ยงเดิม แท้จริงแล้ว ข้ามิได้จำถ้อยคำ หรือข้อปฏิบัติเยี่ยงเดิม อย่างที่เจ้าบอกได้ดอก แต่หาก อยากให้ข้าพูด ข้าก็จะพูด อย่าได้ฝืนใจ กระทำในสิ่งที่พระองค์ มิทรงจำได้เลยฝ่าบาท ทรงกลับไปยังที่ที่ควรอยู่เสียเถิด ท่านเกิดใหม่แล้ว มิใช่สวามีคนเดิมของข้าแล้ว อย่าได้ทรงจมปลัก อยู่กับอดีตอันผูกมัดตัวท่านไว้เลย อดีตของท่าน ที่ผูกมัดไว้กับคนเยี่ยงข้า กลับไปสู่ ปัจจุบันเสียเถิด ทันใดนั้น อินทารา ก็ปรากฏตัวในชุดผ้าแพรเนื้องามสีชมพูอ่อนโอรส ประดับดอกโบตันสีชมพูสดตรงชาย ชุดคลุม จำได้ว่าเขาเคยบอกว่านี่ไม่ใช่ชุดกระโปรงอย่างผู้หญิงสมัยปัจจุบัน ชอบสวมใส่ แต่นี่คือชุดคลุมแล้วมีชุดชั้นในที่เป็นกางเกงขายาวตัวบางซ้อนทับกันอยู่ข้างในอีกที เขามาพร้อมกับถ้อยคำกล่าวตัดพ้อยืดยาว ถือได้ว่านี่ คือคำไล่ ให้ผมกลับไปให้พ้นหน้าของเขา ณ บัดนาว แปลแบบตรงตัว เล่นเอาผมจุกจนสะอึกเลยทีเดียว เจ้าอินของพี่ กล่าววาจาทิ่มแทงจิตใจของพี่ยิ่งนัก อินทาราสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ราวกับตระเตรียมคำพูดพวกนี้เอาไว้มานาน เพื่อที่จะเอ่ยมันออกมาในสักวัน ข้ากล่าววาจาสัตย์สุจริตใจ คนเรามิอาจหลบหนีความจริงไปได้ดอก ข้าควรอยู่ในส่วนของข้า ส่วนท่าน ก็ควรใช้ชีวิตในส่วนของท่านต่อไป ในโลกของท่าน เรามิอาจอยู่ร่วมกันได้ดอก ข้ามิสามารถไปอยู่กินกับท่านได้ และท่าน ก็มิสามารถ มาอยู่กินกับข้าได้เช่นกัน เจ้ารอ เพื่อที่จะพบกับพี่แล้ว กล่าวคำ ตัดเยื่อขาดใยกับพี่เช่นนี้หรือ เจ้าอินของพี่ อินทาราหันควับเพื่อหลบหน้าผมพร้อมกับหันหลังให้ สังเกตว่าตัวเล็กร่างกายสั่นเทาและกำลังพยายามตัดขาดจากผม ซึ่งเขา ไม่มีวันทำได้บอกไว้เลย คิดเหรอว่าแผนการในครั้งนี้จะสำเร็จ ไม่มีวันซะละ อีกฟากหนึ่งของวัดป่าอินทารา ทุกคนเดินมาส่งจอมทัพที่ตีนสะพาน ก่อนจะข้ามไปยังศาลากลางน้ำ ซึ่งมีจอมทัพคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นได้ พร้อมๆกันนั้น แพตตี้และเพื่อนๆก็แอบตามมาเช่นกัน นี่มันอะไรกัน แกเห็นอย่างที่ฉันเห็น ไหมอ่ะ พี่พี่พี่จอมทัพหายเข้าไปตรงนั้นเนี่ยต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะแก เลิกโวยวาย เราก็ตั้งสติได้แล้วยีเจี๊ยบ ว่าแล้ว ว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ นี่แกไม่ตกใจเลยเหรอยายแพท ไม่ พวกแกไปกับฉัน ไปไหนอะแก ก็ไปหาคนมาช่วย เผาบ้านมันนะสิ <laughs> <laughs> บ้านของมันต้องอยู่ อีกฟากหนึ่งของสะพานนั้นแน่ๆ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้าสิบเก้า ว่าแล้วเชียว ว่าฉากไหนที่มีแพตตี้หรือมายารัศมีโผล่มาเมื่อไหร่ ฉากนั้น ต้องเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับอินทาราแน่ๆ โปรดติดตามรับฟังอดีตรักจอมราชันในตอนต่อไปได้ในวันหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายใหม่ๆให้ได้ฟังก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปริยวิทย์อย่างง่ายๆ เพียงแค่คุณผู้ฟังกดเข้าไปฟังนิยายสนุกๆของปริยวิทย์ได้ในช่องนิยายวายฟังฟินฟิน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ